บสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง FC ถุกท่านเนาะที่เขามารับส้มซองเบาแขกเมื่อนี้เบาแขกสิเมื่อนั้นน้องพื้เพราะว่าญาติญาติเสียชีวิตเนาะในไ,ไงทันเขาเสียลงป่าเมื่อนี้แต่ว่าพี่น้องในหมู่บ้านนะ เสียชีวิตสองคนจะลงมือเดียวในพร้อมกันสองคนบบาวจุมนะ่มเนาะกับเมใหญ่ทันเม่เแ่าทันเพื่อนกาเม่เแถาทันเสียชีวิตก่อนมือหนึ่งแต่บาจุมนะ่มมะเสียชีวิตบ้านนี้เนาะต่ว่าสิเป็นมือเอาลงมนาะมือวันเสาร์มือเดียวกันและผู้เสียน้ำลังสิได้เอาลงก่อนผู้เสียก่อนสิได้เอาลงน้ำลัง เลยบอแขกสิไปเงือนไม่ไงท่านก้อนสิไปเงือนบ่าจุมบอลันเซียชีวิตนนททเนาะโพดโพเนาะพี่เนอะมือเดียวซองโซพเลยเกิดยังนขึ้นเพราะว่าอายุเพิ่นกาลาลแล้วมิ่รู้ละหกสิบกัวละมั้งทั้งผู้หญิงกาบกเครได้ลูกได้ผูวมาก่อนเนะาะเมท่อทันนะ เลยกระทั้งบาจูมกับโบ้เคยมีเมียเสียชีวิตออกไปพร้อมกันเลยวมือเดียวกันชิลงปลานะไปเป็นคู่จะก้าสิโบ้เคยมีดอกว่าเสียชีวิตพร้อมกันนะนี่นะในหมู่บ้านน,ะนี่เมืออ่อหลังเลยไปเบิรสองงานเลยเนาะมีแต่ญาติทั้งนั้น ไปกับสิไปกับปะท้องพี่ปะท้องสิมาสู้พี่น้องปะท้องมาทันในลงมายัางถาเพิ่อนยในหมม่มไมาเตียงปะท้องมาสิไปกับปะท้อง ปนอง,งลูกกาพ่อยอย้๊าป้ายาามาหน่อยป้ากันมาฮอดแป้ไปกับปลาทองคนปลาลายเป็นไดเพราะวา่ามันสองบอน เพ่นอยู่เงินดิน่ได้ยอยู่เงินใหม่ฮะท่ายเอาป้ายป้ายข่าวประทองมากินข้าวนนะ้ำแม่สาวทันเนาะคนคนเมือ่อ อยู่ในเฮือัน,อนใส่คันในประถองอมากินทานลำเพลินแล้วเนาะไม่ทาทันก็นได้<า>ไปเป็นนั่งผ้าอ่สวรเพื่อแบออบเจ็บบบปวดแล้ววัน้อ้าวอาซองกันที่นั่งซองบุญจากแม่มืออดเนาะเบ่งซะก่อน อบาบาจุ่มลงก้อนหมอนระบานี่สิริปบ้อนนั่นจริงด้นลเป็นอย่างบ่มเมตถตาเนาะว่างานดำน้าน่ะคือว่ามาคายสิ่งมุงให้เรามาคายล้างหมอนระบาย

เหตุนางเจกินกับบเอิญมาเดินมาเดินคนเฮะแล้วแลดำนานน่ะเชลเล็เขางามบ่บนนดาหัวคำเขางามคนเดียวเบงเจกินเด้อ ใช้อันกรเหี่บมาได้มากบอ๊อยุยผู้เพิ่นเ็ทียงเพิ่นเล่นพัดอีบอ๊ะเออผัดลมมาตะเวียงพี่น้องผัดลมมีอยังมาคักแทะมาเด้อมาเบิ่งผัดลมเด้อพี่น้องผัดลมคักกันท่อนี่เออจะมาเสิออกท่าได้นี่ เบอ่งพัดลมสมัยเก่าหรือสมัยใหม่เนาะแกะกล้องขนาดเลยพี่น้องยังใหม่อยู่อ่ะพัดลมมาตะเวียงพอด้วยพี่น้อง จะไปสายอีเจ๊ยัาบฮะมาห้งขย้ำให้แล้วอะรเดี๋ยวอ่ะ้งนะมไปไปเอาย่พุนไปเอาเอไปเอาแลละก็ตําเลยย่พุนไปไปไปมามาเจ้มาตัอยุพี่โอ้ยกูบ่ได้ดอกเคย อามาต่ำหนียังวะสีห่ห้ย่อยขึ้นไปยังอีกต่ำนแก้วแก้วอาตะต้อนมังหุ่งก็ได้มาส่ขึ้นตให้เ,เ,พเ,เพิ่นต่ำอยูอ่เอาะเพินขึ้นเอาเยพิ่นกันเล่เลยิอยงมาแต่ใสยเจตัดหัวตัดหัวได้จะหัวเลยว่าเป็นตาย่านตัดผมยังใครไอ้ตัดหัว ไอ้แซ่ตัวยำแล้วนะมีบำมังงนะแต่มันนี่ยูยังไม่ใช่ถ่าตัดหัวตัวแล้วไปทำให้เรียกการยังตัดหัวมีผู้ขาบ่อเยเอาปลามางไปให้ให้เจยโยดต่ำกันเด้อ้หัวได้ให้ตัดผมไเ้าว่บ่ใส่มังหงยำแล้วนะให้เนี่ยจักจน ลบเพชรอย่างหายแน่คอเนี่ยจักจั่นสี่ปตนตำเนึ่ยซาลอดเป็นตัแซบขนาดมาฮุ่งเพิมเห็นไหมเป็นอย่างด่าหน้าแรกกับงานเห็นไหมต้องตื่นต้องตื่นพอซาโลบันคืมคือกัน โอ้ยงามกระดอาคนยังางามสบายดีก็ยังงามกินแลวเข่าหล,ล่อบอกท่าประทานไ้กินนะี่บกินนะจะก,กินพร้อมกันคือไปเ,ปเบิ่งนะเจ๊ตับหมงหงกันเด้อเจ๊กับเจ๊ขี้อายตับหมงหงก็คือมาลิตับยู่งงัน อ๋อลีลาเด็ดเดอเจเคนธรรมดาเห็ดขิงสิไปเพ้นบะและขนันเ่นนีับเอาหยางเฮ้ยบวงบ่มี่แลเวเห็เนาะ เบิ่งแน่ต่ำแล้วเราเอาไปผู้เดียวแล้วในมหาหมู่กินน้ำก็ย่อไปเบิดโคกไปเด้อเจ้เพื่อนมาเด้อพูดพี่อ้างเลยคุณพี่กินข้าโคกเลยบ้าเอิ้นเอิ้นเจ้เหี้ยวแน่ฮะเพื่อนเหนว่าให้เอิ้น เฮ้ยมึงใส่บมางนาวาสลถขี่บเดีเบ้งจ้ะมากน้ายใส่บมางนาวราฮะมากบ่เมยไยทันกับสีหอดเวลานาทีลงหรอบ่ดนพี่น้อง หลังจากว่าส่งพ่อยายจูมแล้วมันส่งไม่ใใหญ่ทนันวันนี้สอง,สงวันนี้สองศพวันนี้สงศพวันนี้อรับ

อาวุธประจํกายแล้วก็ขึ้นแล้วเนี่ยคือเตรียมปุดจิลลของไม่ไ,ปไดปหายบากระตา เนกะตากับของมัได้แเราหมักห่าเฮ็ดไม่หญ่ทันนียเรามักเลาะปลาห้าเฮ็ดกลนจิรอหับยังเด้า ไปน,น้าเพื่อนเป็นบริไปปัสสาดอกเพื่อนล่าบันน้า เกิดลงนาเพื่อแล่วมันลงใน,นเรือเชือเันหาดน้ำอบน้ำหอม<ป>เออเปเอารถกัน ย่างออกหน้าเพิ่นกะบบกไก่เพันได้ดอกพี่น้องย่างบมดเจ๊บมดขี้รดออกมาผูกจักูเพียนทูกก็ได้ เขาั่นหายบาโอ้ยยางน้ำขจากันสั่มาเด้มมาเด้อมาเด้อเปิดกันอ่าเ <c oughs> มนคว้เมนนี่กันน่นกันได้วาไปเ่นไปไปไปมันเนาะ

มังบอลแล้วนาพี่นางมัน,นี สิคอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้นะกูได้เห็นคลิปนี้ก็ฝา,ากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเบาแค่ไหนเด้อก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปเ,เจอกันคลิปหนา้าพี่น้องเจ๊